ทุกคนดูครับ เมื่อกี้ มีรถคันหลังวอบอกผมนะว่า รถที่มุ่งหน้าทางทิศใต้อะไรเงี้ย เขาบอกว่ามีรถ hot shot หรือรถกระบะที่ลากเทรลเลอร์ไม่มีไฟนะครับ คันหน้าวอมาบอกเตือนนะ ผมก็เลยเปลี่ยนออกมาเลนซ้ายครับ นี่ข้อดีของวิทยุสื่อสารทุกคน วอบอกเมื่อกี้เห็น คันที่แซงผมไปก็เขาเรียกผมว่า pneumatic tank นะครับ ก็คือ southbound pneumatic tank ก็คือรถที่วิ่งลงใต้ หาง pneumatic ก็คือละแวกนี้ก็มีแค่ผมคันเดียวนะเขาวอบอกว่าไฟหางเทรลเลอร์ผมเหมือนจะไม่ติดดวงหนึ่งหรืออะไรสักอย่างครับ ผมก็เลยวอกลับไปบอกว่า ขอบคุณที่เตือนอะไรเงี้ย แล้วพอแซงไม่ได้พักหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกอีกว่า ระวังเลนขวา รถ ไอ้นี่ไม่มีไฟท้าย ผมมองยังไม่เห็นเลยทุกคน ฝนตกครับ แต่เหมือนผมเห็นลางๆอยู่เลนขวา เพราะว่าคันหน้าผมเปลี่ยนเลนเป็นเลนซ้ายนะ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีอะไรขวางตรงขวาเนี่ย ฝนตกครับมองไม่เห็น แต่เห็นเหมือน อะไรสะท้อนแสงแวบๆเนี่ย ขวามือเนี่ยข้างๆรถคันหน้าเนี่ยครับ มองตาเปล่ามองไม่เห็นเลยทุกคน ไม่รู้ว่ารถไอ้ hot shot เนี่ยหรือว่ารถกระบะที่ลากเทรลเลอร์นี่มีวิทยุสื่อสารหรือเปล่านะอ๋อติดแล้วนะไง อ้าวดับอีกแล้ว แปลว่าขั้วอาจจะขั้วหลวมครับ เฮ้ยแต่เขาติดไฟเบรก ไม่ใช่ละ ไอ้ไฟไอ้ parking ไอ้ไฟนี่เขาไม่ติดติดแต่ไฟเบรก อันตรายนะเนี่ย มองไม่เห็นเลยนะฝนตกนี่ เดี๋ยวผมต้องลงไปเช็คไฟท้ายผมเหมือนกัน แต่พอเมื่อเช้าก็ยังติดอยู่นะเช็ครถอ่ะ อาจจะเป็นขั้วหลวม ขั้วตรงปลั๊ก connection มาระหว่างหัวไปหาง ตอนนี้วิ่งความเร็วอยู่ประมาณเกือบเกือบ120นะครับ ส่วนคันที่แซงผมไปเมื่อกี้เป็น หางพื้นเรียบครับ วิ่งไวมากนะขณะผมวิ่ง100กว่าเนี่ย110ยืนพื้นนี่ไปเลี้ยวๆเลย น่าจะมีแค่120ตลอด ฝนตกหนักทั้งหมดเลยครับตอนนี้คือควบคุมหลายพื้นที่มาก บางทีข้อดีของวอก็เยอะอยู่นะทุกคนนะ หลายรอบแล้วนะที่แบบช่วยๆอะไรเงี้ย บางทีเรามองข้างหน้าไม่เห็นเนี่ยครับ ข้างหน้ามีอะไรหรืออุบัติเหตุรถจอดไฟดับ มองไม่เห็นริมถนนเขาก็จะมีคนวอบอกนะครับ เขาจะแบบช่วยๆกันนะ วอมาเตือนกันครับ หรือรถเรามีปัญหาอะไรยังเทรลเลอร์แตกหรืออะไรเงี้ยครับบางทีเราไม่รู้สึก ก็ เจอคนนี่เขาก็จะวอมาบอก ถามว่าแต่ละคันรู้ได้ยังไง คือคนส่วนมากใช้ช่องเดียวกันนะครับ ส่วนการจะให้รู้ได้ยังไงนั้นก็จะค่อยๆปีบเขาเรียกว่าอะไรฮะลงมาก็คือ ถ้าคุยกับเส้นขาขึ้นฝั่งเหนือแล้วก็บอกว่าเอ้ยทิศเหนือ อะไรเงี้ย คือมันจะรับอยู่ในละแวกใกล้ๆกันครับ ผมไม่รู้ว่าแต่ละคันเนี่ยสามารถไปได้ไกลเท่าไหร่ แต่ว่าเราสามารถเรียกชื่อบริษัทก็ได้นะครับ หรือว่าเราเห็นหัวรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรแล้วก็วอบอกเขาครับ เมื่อเขาคัปปี้กลับมาก็แปลว่าเขารับทราบ เราก็ค่อยบอกเขาอะไรเงี้ย อย่างเมื่อกี้คันหลังเขาเรียกผมสองรอบ เขาเรียกผมว่า pneumatic pneumatic ก็คือชนิดหางของผมนะครับเขาเรียกว่า pneumatic tank นะ แต่ข้อดีคือคนวิ่งไม่เยอะฮะละแวกนี้ก็จะมีแค่ผมคันเดียวผมก็เลยรู้ว่าคือผม ถ้าเห็นรุ่นรถก็เรียกรุ่นรถครับ เห็นสีหัว ชื่อบริษัทก็บอกชื่อบริษัท เห็นหางก็จะมีหมายเลขครับก็วอบอกได้ แล้วแต่ครับ หาจุดที่เป็นจุดเด่น ของรถแล้วก็วอบอกเขา โอเคครับขออนุญาตขับรถก่อน